ชายาริมทาง บทที่เจ็ดสิบห้า เรื่องนี้เอาไว้จัดการพรุ่งนี้ วันนี้ค่อนข้างดึกมาก สมควรเข้านอนได้แล้ว ไม่เช่นนั้น พรุ่งนี้นางคงตื่นไปโรงหมอไม่ไหวแน่นอน ท่านหญิงเอี้ย ท่านไม่ต้องกังวลไปหรอก เรื่องเหล่านี้ ท่านก็เคยบอกว่า เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือ แล้วข้าก็ไม่ได้เอาไปทำกับผู้อื่นเสียหน่อย ใช้กับท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น เจ้านี่นะ ข้าขีดเส้นให้เดินดีๆไม่ชอบ ชอบเดินออกนอกลู่นอกทางเสียเรื่อย เขาส่ายหน้าอย่างช่วยไม่ได้ ก็สำหรับข้า อะไรอะไรก็ดูแปลกใหม่ไปเสียหมด ข้าก็เลยอยากรู้ทุกเรื่องนะสิ ฮาวาเฉินนอนมองสามี พลางแก้ตัว เฮ้อ ข้าก็คิดว่าคงจะไม่ห้ามเจ้าแล้วล่ะ แต่หลังจากนี้จะทำอะไร อย่าหลบๆซ่อนๆอีก ให้มาบอกข้าด้วย ตกลงไหม ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เขาก็จะต้องรู้ เพราะหากนางทำสิ่งที่ไม่ดี แล้วเขาไม่รู้ล่ะก็ เรื่องนั้นอาจจะกลับมาทำร้ายนางได้ ก่อนที่เขาจะหาวิธีช่วยทันเสียอีก เพราะฉะนั้น การทำเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เขาจะต้องรู้ทั้งหมด ได้ ตกลง ฮาวาเฉินรีบพยักหน้ารับ ท่านดีที่หนึ่งเลย อืม ข้าดีที่หนึ่ง แต่เมื่อครู่เจ้าไม่พอใจข้าตั้งนาน ทั้งอย่างเรื่องคุณชายตู้อะไรนั่นอีก ข้าดีแบบนี้ เจ้าต้องให้รางวัลข้าด้วยเล่า เอาสิ <laughs> ฮาวาเฉินหัวเราะคิกคัก นางไม่เคยปฏิเสธสามีอยู่แล้ว แม่นางน้อย เจ้าป่วยเป็นอะไรหรือ คุณชายตู้มาถึงโรงหมอ ช้ากว่าหมออีกคนที่ถูกส่งตัวมา หากมารดาไม่เร่งให้เขาออกจากจวน เขาจะไม่มาเลย ออกไปจากจวนได้แล้ว ไปทำเรื่องดีๆอย่างไรเล่า เรื่องน่าเบื่อเช่นนี้ ใช่เรื่องดีๆเสียที่ไหนกัน แต่เมื่อมาถึงแล้ว ได้เจอหน้าหญิงสาวสักคน เช่นนี้สิถึงจะเรียกได้ว่าดีจริงๆ คุณชาย หากท่านมีเงินละก็ โรงหมอที่อยู่ตรงหัวมุมนั่น น่าจะดีกับท่านมากกว่า อย่าได้มาเบียดเบียนโอกาสของพวกเขาเลย ซูเหรินอธิบายอย่างใจเย็น ใช่ว่านางจะไม่เคยเจอคนประเภทนี้มาก่อน เมื่อหลายวันก่อน ก็มีหลุดเข้ามาคนหนึ่งเหมือนกัน และพระชายาก็ทำให้เขาบริจาคเงินได้เสียด้วย หรือหากท่านอยากบริจาค เราก็มีกล่องรับบริจาคอยู่ทางนั้น สิ่งนี้เห็นว่าผิงอ๋องแนะนำให้พระชายาลองตั้งกล่องรับบริจาคแบบไม่หวังผลอะไร ปรากฏว่าผู้ที่มารับการรักษาก็พอจะมีเงินอยู่เหมือนกัน เล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีเลย อืม เจ้า เจ้า ข้าคิดว่าเคยเห็นหน้าอยู่นะ เมื่อได้มองหญิงสาวชัดๆ แล้วถึงได้นึกออก หน้าคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นในงานเลี้ยงเมื่อหลายวันก่อน หลังจากงานเลี้ยงนั้น เขาก็แทบไม่ได้มาที่โรงหมออีกเลย คุณหนูจวงเจ้าคะ ผู้น้อยซื้อขนมมาให้เจ้าค่ะ เซียงเซียวที่เดินเข้ามา รีบยื่นขนมให้ซูเหริน ท่านหมอตู้ พระชายากำลังรออยู่เลยเจ้าค่ะ สาวใช้ยิ้มแย้ม นึกว่าคุณชายตู้ ผู้เชี่ยวชาญโรคสตรี จะไม่มาเสียแล้ว นี่คงไม่ได้กำลังเกี้ยวพา คุณหนูจวงอยู่ใช่หรือไม่ ท่านหมอตู้หรือ ดีเลย วันนี้คนไข้เยอะมากทีเดียว ซูเหรินยิ้มแย้มเล็กน้อยให้อีกฝ่าย ที่แท้เขาก็มาทำงานนี่เอง คุณหนูจวงเจ้าคะ ต้องเลือกแต่คนไข้สตรีนะเจ้าคะ พอดีท่านหมอตู้เชี่ยวชาญแต่โรคสตรีเจ้าค่ะ ท่านหมอบอกผู้น้อยเอาไว้เจ้าค่ะ เซียงเซียวกระซิบบอกเสียงเบา พอให้ได้ยินแค่สองคนเท่านั้น หืม โรคสตรีอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวนะ หญิงสาวขมวดคิ้วเล็กน้อย รู้สึกไม่เชื่อหูตัวเอง คนเช่นนี้พูดว่าเชี่ยวชาญโรคสตรีอย่างนั้นหรือ แย่ที่สุด ไม่เคยเจอคนไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อนเลย แล้วเมื่อครู่ยังเข้ามาเกี้ยวพานางอีก เชิญท่านหมอตู้ที่โต๊ะก่อนเถิด โถเอ้ย ดูสายตาของนางที่มองเขาสิ เขาโดนรังเกียจเสียแล้ว สาวใช้เด็กนี่ก็พูดมากเสียจริง เอาล่ะเอาล่ะ ให้คนไข้คนแรกเข้ามาได้เลย ข้าจะไปหาพระชายาเสียหน่อย ซูเหรินกระซิบเสียงเบากับเซียงเซียว อ้า ข้านึกออกแล้ว คุณชายตู้เดินกลับออกมาจากหลังฉาก เจ้าก็คือคุณหนูจวง คนที่ได้ชื่อว่าไม่มีใครไปสู่ขอเสียทีนั่นเอง ท่านหมอตู้ ท่านพูดเช่นนั้นได้อย่างไร ฮาวาเฉินออกมา ทันได้ยินสิ่งที่เขาพูดพอดี นางขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ตอนนี้นอกจากเสียงหัวเราะเบาๆ ของท่านหมอที่ดังมาจากฉากกั้นอีกทางแล้ว ซูเหรินก็ดูเหมือนกำลังจะร้องไห้ออกมาอยู่รอมร่อ ไปด้านในเถอะซูเหริน ฮาวาเฉินโอบไหล่ของหญิงสาวเข้าไปด้านใน พระชายาเพคะ ซูเหรินพูดน้ำเสียงสั่นเครือ นางรู้อยู่แล้วว่าทุกคนต่างก็คิดเช่นนั้น แต่ไม่เห็นจำเป็นต้องพูดออกมาให้ได้ยินเลยนี่นา เซียงเซียว ดูแลท่านหมอตู้ให้ดีเล่า ครั้งนี้เขาตรวจได้ ทั้งชายและหญิงนั่นล่ะ ฮวาเฉินสั่งสาวใช้ประจำตัวด้วยความไม่พอใจ เพคะพระชายา เซียงเซียวรับคำ หมดกัน ทีนี้แม้แต่พระชายาที่เคยมองเขาในแง่ดี ก็คงจะรังเกียจเขาไปอีกคน ต้องเลิกนิสัยชอบพูดเหลวไหลเสียที พระชายาเพคะ หม่อมฉันก็ทราบดีว่าอายุขนาดนี้แล้ว คงไม่มีใครมาสนใจ แต่ว่า แต่ว่า ท่านหมอตู้พูดเสียงดังมากเลยเพคะ ซูเหรินสะอึกสะอื้น พยายามเบาเสียง ไม่ให้คนด้านนอกได้ยิน ที่นี่ไม่ใช่ที่ส่วนตัว แต่นางทนไม่ไหวแล้ว ต้องการจะระบาย และคนตรงหน้าก็เป็นคนที่นางต้องการเสียด้วย เอาล่ะ เอาล่ะ ท่านหมอตู้อาจจะปากไวไปบ้าง แต่เขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอก ฮวาเฉินพยายามปลอบใจหญิงสาว ตอนนี้นางสนิทสนมกับซูเหรินแล้ว หากอีกฝ่ายรู้สึกอับอาย จนไม่ยอมมาที่นี่อีก นางจะทำอย่างไร พระชายาเพคะ ท่านแม่ของหม่อมฉันเร่งรัดเรื่องนี้กับหม่อมฉันมากเหลือเกิน อาหารเย็นเมื่อวานที่จวนอ๋อง และการต้อนรับของผิงอ๋องกับพระชายาก็ดีมาก ท่านแม่ของหม่อมฉันบังคับให้หม่อมฉันเล่าเรื่องนั้นตั้งสามรอบ ทั้งยังบอกหม่อมฉันอีกด้วยว่า วันนี้ไม่มีอาหารเย็นให้หม่อมฉันด้วยเพคะ แล้วก็จะไม่ให้รถม้ามารับหม่อมฉันจากที่นี่ด้วย ถ้าหม่อมฉันไม่กลับไปกับพระชายา ไม่ไปกินอาหารเย็นที่จวนอ๋อง หม่อมฉันก็จะไม่มีอะไรกินเพคะ ขนาดนั้นเชียวหรือ ฮวาเฉินถึงกับตกตะลึง นางลูบหลังอีกฝ่ายเพื่อปลอบใจ จะไม่บีบคั้นกันมากเกินไปใช่หรือไม่ หม่อมฉันอยากมาที่โรงหมอนะเพคะ แต่หม่อมฉันไม่อยากไปที่จวนอ๋องบ่อยๆ พระชายาพอจะหารถม้ามาให้หม่อมฉันกลับจวนได้หรือไม่เพคะ ถ้ากลับไปก็ไม่มีอาหารมื้อเย็นให้กินไม่ใช่หรือ แค่อาหารมื้อเย็นคงไม่เป็นไรกระมังเพคะ ซูเหรินสูดจมูก ท่านแม่ทำได้ไม่นานหรอกเพคะ อีกอย่างท่านพ่อก็ยังแอบช่วยหม่อมฉันอยู่บ้าง ถ้าอย่างนั้นข้าจะหารถมาให้นะ เดี๋ยวข้าจะให้คนกลับไปบอกที่จวนอ๋อง ให้เอารถม้ามาสองคัน ตอนที่มาก็แล้วกัน เพคะพระชายา ซูเหรินเกาะแขนฮวาเฉินไม่ปล่อย พลางส่งเสียงออดอ้อนพระชายา มารดาอะไรจะแย่ขนาดนั้นกัน คุณชายตู้เดินเข้ามาร่วมวงพูดคุยด้วย เรื่องพวกนี้ดึงความสนใจเขาได้มากกว่าเรื่องตรวจคนไข้เสียอีก <laughs> ซูเหรินเริ่มร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ท่านหมอตู้ ท่านกลับไปตรวจคนไข้ต่อเถอะ ฮาวาเฉินออกปากไล่อีกฝ่าย และลูบหลังคุณหนูจวงไปด้วย เวลาพักกินอาหารเที่ยง คุณชายตู้นั่งลงบนที่นั่งอีกฝั่ง โดยไม่รอให้พระชายาอนุญาต คุณชายตู้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอาหารเที่ยงนะเจ้าคะ เซียงเซียอดที่จะเอ่ยแทรกขึ้นมาไม่ได้ มาก็สาย ยังจะมาพักอีก ข้ายังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยด้วยซ้ำ เขาทำหน้าน่าสงสาร แต่ไม่มีใครมองเขาด้วยความเห็นใจเลยสักคน คุณหนูจวง อย่าถือสาข้าเลย ข้าปากไวไปหน่อย เขาส่งยิ้มมีเสน่ห์ให้หญิงสาว ฉายาคุณชายเสเพของเขา ไม่ใช่ได้มา เพราะเอาแต่เดินเอ้อระเหยไปมาหรอกนะ หญิงสาวทั้งสามยังคงมองเขาด้วยความรู้สึกไม่ดีเช่นเดิม ข้าขอโทษ ยกโทษให้ข้าเถอะ ตู้หานเจียทำหน้าคล้ายสำนึกผิด พระชายา กระหม่อมผิดไปแล้ว ที่จริง กระหม่อมไม่ได้ต้องการพักหรอกพะยะค่ะ กระหม่อมต้องการแก้ไขความรู้สึกไม่ดีกับคุณหนูจวงมากกว่า เลยหาข้ออ้างเท่านั้นพะยะค่ะ ซูเหริน เจ้าว่าอย่างไร ฮาวาเฉินถามหญิงสาวที่เกาะแขนตัวเองอยู่ ไม่เป็นอะไรแล้วเพคะ ถ้าอีกฝ่ายยอมขอโทษเช่นนี้ นางยอมให้ก็ได้ เช่นนั้น เช่นนั้น ท่านก็ควรกลับไปตรวจคนไข้ต่อได้แล้ว อ่า เข้าใจแล้วพะยะค่ะ นึกว่าจะชวนคุยต่อเสียอีก ตรวจคนไข้ ก็ตรวจคนไข้ พรุ่งนี้เจอกันนะเพคะพระชายา ซูเหรินบอกลาฮาวาเฉิน นอกจากรถม้ากับจวนของพระชายาแล้ว นางยังได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยออกมาอีกด้วย พระชายาเป็นห่วงปากท้องของนางด้วยใช่หรือไม่ แล้วเจอกันซูเหริน ฮาวาเฉินร่ำลาอีกฝ่าย ท่านหมอตู้ วันนี้จะกลับจวนตระกูลตู้อย่างไรหรือ เดินพะยะค่ะ กระหม่อมชอบเดินมากกว่า ช่วยเรื่องสุขภาพได้ดีนะพะยะค่ะ หานเจียให้คำแนะนำ อย่างนั้นหรือ น้ำเสียงของเขาฟังดูน่าเชื่อถือนัก นางจะต้องเอาไปให้ท่านอ๋องลองดูสักหน่อยแล้ว เดินวนรอบจวนจะช่วยได้หรือไม่ แกว่งแขนไปด้วย จะดีมากเลยพะยะค่ะ หานเจียพูดด้วยน้ำเสียงขบขัน พระชายาคนนี้ตลกจริงๆ ดูท่าทางจริงจังเช่นนี้ เย็นนี้ ท่านอ๋องต้องเดินแกว่งแขน รอบจวนเป็นแน่ ถ้าเขาไปเยี่ยมจวนอ๋องในวันนี้ จะได้เห็นท่านอ๋องเดินแกว่งแขนหรือไม่ กระหม่อมขอตัวพะยะค่ะ เขาประสานมือก้มศีรษะให้พระชายา แล้วตบหลังหมอหนุ่มอีกคนที่มาด้วยกันให้ออกเดินทางกลับจวน เรากลับกันเถอะ ฮาวาเฉินหันหน้าไปบอกเซียงเซียว เสี่ยวอี้ เจ้ากลับไปได้แล้ว พะยะค่ะพระชายา พรุ่งนี้เจอกันพะยะค่ะ เมื่อแน่ใจว่าเด็กชายเดินไปแล้ว ฮาวาเฉินก็ปีนขึ้นรถม้ากลับสู่จวนของตัวเองต่อไป เดินรอบจวนอย่างนั้นหรือ แกว่งแขนด้วย ฮาวาเฉินพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างไรเล่า ปกติ ตอนอยู่วังข้าก็เดินไกลอยู่เหมือนกันนะ จะให้เดินรอบจวนอีกอย่างนั้นหรือ ถึงเขาจะชอบตามใจนาง แต่ก็คงไม่ทำเช่นนั้น อย่างไร้ความหมายกระมัง บ่าวไพร่ในจวนคงได้สงสัยบ้างล่ะ อืม จะว่าไป รอบจวนของเราก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเสียด้วย อย่างจวนตระกูลเซินมีสวนสวยมากทีเดียว จวนของพี่อีหลงก็ด้วย เจ้าพูดแบบนี้ อยากให้ข้าหาดอกไม้มาปลูกให้หรืออย่างไร ท่านอ๋องละสายตาจากหนังสือตรงหน้า หันกลับมาถามพระชายา ไม่ใช่เสียหน่อย ข้ากำลังจะพูดว่า จวนตระกูลตู้ก็พอมีต้นไม้อยู่บ้าง ส่วนที่โรงเรียนแพทย์นั้นมีน้อยยิ่งกว่า แต่มีหนังสือมาก มากเสียยิ่งกว่าที่ท่านมีอีก จวนของข้าไม่มีอะไรเป็นหนึ่งเลยอย่างนั้นสิ มีสิ สระบัวอย่างไรเล่า แล้วหนังสือของท่านก็มีหลากหลายมากกว่า ฮาวาเฉินยักไหล่ ซดชาอีกหนึ่งอึก ก่อนจะเริ่มอ่านหนังสือต่อ ไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าต่อแล้วหรือ ท่านอ๋องหนุ่มได้หนังสือที่ต้องการ ก็เดินกลับมายังโต๊ะทำงานของตัวเอง ไม่มีการตอบรับจากพระชายาสาว ดูเหมือนนางจะจมลึกเข้าไปในเนื้อหาของหนังสืออีกแล้ว แล้วซูเหรินก็เลยร้องไห้ เพราะคำพูดของท่านหมอตู้ ฮาวาเฉินส่ายหน้าอย่างอดไม่ได้ ผู้ชายอะไรช่างไม่รู้จักหยุดปากเลย แต่ก็ยังดีที่หลังจากนั้นเขามาขอโทษนาง เจ้าไม่คิดหรือว่าเรื่องพวกนี้เหมาะที่จะเอาไปเล่าในวงน้ำชามากกว่า เหมือนเรื่องซุบซิบ เหมือนเรื่องของผู้อื่น ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาสักเท่าไหร่ อ่า นอกจากพี่อีหลง พี่อีหลิน น้องกุ้ยอิงแล้ว ข้าก็ไม่มีใครเลย ครั้งล่าสุดที่ไปจวนตระกูลเซินแล้วไปเจอน้องรองก็ไม่ดีเอาเสียเลย ดูเหมือนเพื่อนๆกลุ่มของนาง ก็คือกลุ่มเดียวกับที่อยากรู้จักข้ามากที่สุดเช่นกัน พระชายาสาวเดินไปมารอบห้องนอน ระหว่างที่หวีผมของตัวเอง พลางวาดมือที่ว่างอยู่ในอากาศไปพร้อมๆกันเสียด้วย ไม่มีอะไรจะหยุดนาง ไม่ให้พูดได้เลยหรืออย่างไร เขาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้ว จริงสิ หนังสือ เรื่องหนังสือเมื่อวานน่ะนะ ฮาวาเฉินหยุดพูดทันควัน เดินกลับไปวางหวีบนโต๊ะกระจก นั่งลงแล้วหันหน้ามองมาทางสามี เอาล่ะ นางพร้อมแล้ว เริ่มได้เลย ข้าพร้อมแล้ว บางที นางควรจะทำหน้าเศร้าด้วยดีหรือไม่ <laughs> พร้อมอะไรของเจ้า หยินเยี่ยหัวเราะกับท่าทางที่พร้อมจะถูกลงโทษของฮาวาเฉิน มานอนตรงนี้ก่อน แม้จะไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่ก็ทำตามที่สามีบอก ไม่ไม่ ยังไม่ต้องไปดับไฟ ขึ้นมานอนตรงนี้ก่อน มี มีอะไรหรือ รอยยิ้มกรุ้มกริ่มแบบนั้น นางเริ่มรู้สึกไม่ดีเสียแล้วสิ เดี๋ยวเจ้าก็รู้ ชายหนุ่มตบที่ว่างข้างกาย มาเร็วเข้า ท่านหยินเยี่ย ท่านคิดจะทำอะไรอย่างนั้นหรือ ฮาวาเฉินซบลงบนหน้าอกของสามี แล้วถามด้วยความกังวล บางครั้งนางอาจจะรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ผู้อื่นคิด แต่กับเขานางเหมือนไม่รู้อะไรเลย อ่านหนังสือด้วยกันก่อนนอนสักหน่อย เป็นอย่างไร หนังสืออะไร หยินเยี่ยส่งหนังสือเล่มหนึ่งให้ฮาวาเฉิน นี่มันหนังสือหมื่นพันภูผามิใช่หรือ จะดีหรือ นางถามกลับด้วยความกังวล อ่านออกเสียงด้วยเล่า หยินเยี่ยสั่งพระชายา ทั้งยังเลือกหน้าที่ต้องการให้อ่านด้วยตัวเองเสียอีก เริ่มอ่านได้ อะ อา มือของเขาลูบไล้ไปทั่วร่างกายของนาง ไล้จากต้นขาขึ้นมายังหน้าอก ก่อนที่จะ อะ ฮาวาเฉินสะดุ้งโหยง ร้องอุทานเสียงดัง ท่านหยินเยี่ย ท่านทำอะไรของท่านน่ะ อ๋อ ยังไม่ถึงช่วงที่ต้องออกแรงใช่หรือไม่ ข้ารีบไปหน่อย เขาคลายมือที่เมื่อครู่บีบหน้าอกของนางออก อ่านต่อสิ ท่านหยินเยี่ย ข้าขอถามอะไรหน่อยได้หรือไม่ ได้ ท่านอ๋องยิ้มแป้นเมื่อพระชายาส่งสายตามองมาที่ตน ท่านจะทำตามในหนังสือทุกอย่างในตอนที่ข้าอ่านใช่หรือไม่ ฮาวาเฉินถามสามี และเขาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ให้นาง นั่นหมายความว่านางเดาถูก ไม่นะ ข้าไม่อ่านต่อแล้ว ฮาวาเฉินส่ายหน้าไปมา เจ้าอ่านแล้วก็เอามาใช้กับข้า ดังนั้นข้าก็ควรจะได้รับโอกาสในการใช้มันกับเจ้าด้วยจริงหรือไม่ อ่านต่อสิ เขายกเหตุผลที่ไม่ว่าอย่างไรฮาวาเฉินก็ไม่รู้สึกคล้อยตามสักนิด เขาใช้วิธีนี้มาลงโทษนางหรอกหรือนี่ อา คนชอบเอาชนะ อ่านต่อก็ได้ หญิงสาวไม่มีทางเลือก อ่านต่อก็เหมือนเดิม ไม่อ่านต่อก็เหมือนเดิม ไม่เห็นจะต่างจากเดิมเลยสักนิดเดียว เมื่อเข้าสู่ยามอิ่ว รถม้าของจวนราชครู ก็แล่นเข้ามาภายในอาณาเขตจวนอ๋อง พี่อีหลง ฮาวาเฉินยิ้มแย้มต้อนรับอีกฝ่าย เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ในที่สุดก็ถึงวันหยุดอีกครั้ง และเป็นวันที่ท่านอ๋องจะคุยเรื่องเงื่อนไขที่ทำให้อู่ซียอมสอบเป็นขุนนางในหลายๆวันที่ผ่านมา เจ้าตัวตามท่านอ๋องกลับมากินอาหารเย็นที่จวนอ๋องทุกวันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าหากเรื่องนี้ไม่จบ เขาคงตามไม่เลิกเป็นแน่ ฮาวาเฉิน พักนี้ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจ้าเลย เมื่อมาถึง อีหลงก็เอ่ยทักทายหญิงสาว แต่ว่าข้าก็พอจะได้ยินชื่อของเจ้าบ้างนะ รู้หรือไม่ ฮูหยินตระกูลจวงน่ะ เอาแต่พูดเรื่องที่แม่เด็กซูเหรินอะไรนั่น ไปอยู่กับเจ้าที่โรงหมอทุกวันเลย บอกว่าบุตรสาวของนางเข้ากับเจ้าได้แนบแน่นยิ่ง มาถึงก็รีบชวนฮาวาเฉินคุยจ้อ หยินเยี่ยกับหวินซาน พยักหน้าให้กันอย่างรู้ความ เหล่าสตรีเริ่มซุบซิบกันแล้ว จริงๆแล้ว ซูเหรินก็เป็นคนที่คุยง่ายมากนะ แล้วก็เป็นคนใจดีด้วย นางยังสอนหนังสือ ให้เด็กชายที่เป็นลูกจ้างในโรงหมอของข้าอยู่เลย ทั้งยังเอากระดาษกับภูกันมาเองด้วย ฮาวาเฉินพูดในมุมมองของตัวเองบ้าง อย่างนั้นหรือ นางอายุเท่าไหร่แล้วนะ สิบเก้าหรือไม่ คิดคิดดูแล้วก็เหมาะสมกับอู่ซีอยู่เหมือนกัน แทนที่จะแต่งให้หยินเยี่ย มิสู้แต่งให้บุตรชายข้าไม่ดีกว่าหรือ คำพูดของอุ๋ยหลงทำเอาหยินเยี่ยกับฮาวาเฉินถึงกับสะอึก ถ้าพูดแล้วทำได้ง่ายๆเช่นนั้นก็คงจะดี แต่บุตรชายข้าขึ้นชื่อเรื่องไม่รู้จักทำงานทำการ ก็เลยหาหญิงสาวมาแต่งให้เขาไม่ได้เสียที ผู้พูดถอนหายใจอย่างอดไม่ได้ ไม่ได้สนใจเลยว่าบุตรชายที่เดินตามมาด้วยกันจะได้ยินชัดเต็มสองหู แต่ตอนนี้เขาก็มีตำแหน่งแล้วนี่ ฮาวาเฉินยิ้มน้อยๆให้อีกฝ่าย ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ชวนมาในวันนี้ก็เพราะต้องการคุยเรื่องงานแต่งของอู่ซีนั่นล่ะ แต่เป็นหญิงสาวคนอื่นนะ เทียบกับคนอายุเท่าเขาน่ะหรือ หวีหลงสายหน้าไปมา ก็ได้แต่ภาวนาว่าจะแสดงผลงานได้ดี จนได้เลื่อนขั้นไวๆก็แล้วกัน หรือไม่ก็ไปเป็นราชครูเหมือนบิดาเขาตอนหนุ่มๆก็ดีนะ คิดถึงข้าเมื่อตอนหนุ่มละสิ หลินซานพูดด้วยน้ำเสียงเจือความขบขัน ท่านตอนหนุ่มๆ อะไรๆก็เคยดีกว่านี้ เฮ้อ ตอนนี้น่ะหรือ นางถอนหายใจอีกครั้ง เจ้าถอนหายใจแบบนี้ ทำเอาข้ารู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาเลยทีเดียว ราชครูโต้ตอบฮูหยิน พางพูดด้วยน้ำเสียงแฝงความน้อยใจ ท่านทำท่าเช่นนี้ คนอื่นจะคิดจริงจังได้รู้หรือไม่ ฮาวาเฉินหัวเราะคนทั้งสอง โธ่ เดี๋ยวนี้เจ้ามองคนอื่นออกแล้วหรือ น่าเสียดายจริงๆ หวีหลงเอ่ยออกมาอย่างอดมิได้ ฮาวาเฉินที่ไร้เดียงสา หายไปที่ใดเสียแล้ว นั่นสิ เหตุใดไม่รักษาความบริสุทธิ์นี้เอาไว้ให้ดีเล่า หลินซานหันกลับไปอบรมหยินเยี่ย ราวกับว่าการที่ฮาวาเฉินรู้ทันผู้อื่นเป็นความผิดอันใหญ่หลวงของเขา หากนางมองไม่ออกสิ จะแย่ยิ่งกว่านี้ หยินเยี่ยตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หากนางมองคนไม่ออก เขาคงต้องขังนางไว้ในจวนอีกสักพัก ไม่ปล่อยให้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกหรอก น่ากังวลจะตายไป เมื่อก่อนข้าไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเสียหน่อย ฮาวาเฉินรู้สึกเหมือนโดนล้อเลียน ก็แค่รู้สึกตัวช้าเท่านั้นเอง แล้วแก้ตัวให้ตัวเองในอดีต คำพูดของนางถูกใจหวีหลง จนอีกฝ่ายหัวเราะเสียงดัง พักนี้ไม่ว่าเรื่องอะไร นางก็หัวเราะชอบใจได้อยู่ตลอดเชียวล่ะ ข้าคิดว่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานทีเดียว หลินซานสายหน้ารับไม่ได้ ก็ข้ามีความสุข ท่านก็ด้วยเถอะ ไปที่ไหนเป็นต้องเอาเรื่องอู่ซีไปอวดเขาไปทั่ว ข้ารู้หรอกนะ หวีหลงโต้ตอบสามีบ้าง น่าเสียดายที่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฝ่าบาท อายุก็ไม่ห่างกันมากนัก ไม่เช่นนั้น คงได้องค์หญิงสักพระองค์กลับจวนมาแล้ว แล้วเจ้าก็จะได้ดีใจจนเสียสตินะสิ เชิญพวกท่านนั่งก่อนเถอะ เมื่อเดินมาถึงห้องอาหาร หยินเยี่ยก็เชื้อเชิญให้คนทั้งสามนั่งประจำที่ ตอนเดินมา อู่ซีเอาแต่เงียบอย่างเดียว ผิดกับท่าทางปกติยิ่งนัก ทว่าหวินซานกับหวีหลงก็ไม่ได้สังเกตเห็น เนื่องจากมัวแต่หยอกเย้ากันไปมาอย่างมีความสุข ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ